เหรอ
จดหมายฉบับนี้ สิงหราบอกให้หญิงมาพบที่นี่ไม่รู้ว่ามีธุระอะไรหรือเปล่า
สิ่งนั่งสะดุด หยุดนิ่ง นัดมาให้ดูเอารางวัลใช่ไหม ขอกราบแม่หญิง ศรีสุรา อยากฟังกระแส รับสั่ง
สิงรา
ให้คน นั้นไปคว้าง จดหมาย ช่วยบอกกับสิ่งพรา นัดกล่าวนี้ มาทำไม
สร้างความรุนแรงให้กับองค์หญิงครับ
สิงรา
เอง คุณหญิงรอนานหรือยังพระเจ้าค่ะมีเรื่องอะไรจะใช้ก็บอกฉันบอกมาเลยพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหญิงน่ารอไม่นานหรอกแต่ท่านน่ะรอหญิงนานหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีธุระอะไร มีจดหมายฉบับนี้ส่งไปถึงตำหนักของหญิงบอกให้หญิงมาหาท่านถึงที่นี่
ฮะ
มีอะไรหรือเปล่า
กระหม่อมฉันไม่ได้เป็นคนส่งจดหมายให้กับองค์หญิง มีแต่องค์หญิงน่ะส่งมาเนี่ยจดหมายองค์หญิงนะพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อน ท่านคงเข้าใจอะไรผิดแล้วจดหมายฉบับนี้หญิงไม่รู้เรื่อง
องค์หญิงไม่ได้ส่งเหรอถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันก็ไม่ได้ส่ง กระหม่อมฉันคิดว่า เหตุการณ์ไม่ดีแน่ๆองค์หญิงต้องกลับตำหนักไปก่อนกระหม่อมฉันจะกลับบ้านกระหม่อมฉัน
ก็ดีเหมือนกัน
ดูลาเลยนะพระเจ้าค่ะ ช้าก่อน โล ถวายพระโคมพระองค์หญิง อ้าวไอ้สิงหรา พันโถกูคิดว่ามึงไปหลบอยู่ที่ไหนที่แท้ก็มาอยู่อุทยานหลวงนี่เองเอ้า แล้วอยู่กัน2 ต่อ 2ด้วย เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ ขอบคุณมากครับ เวลาสักครู่ครับ